ร้อยข่าวยามเช้าบลูสกายค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2557 อัญชะลี ไพรีรักค่ะ
สันติสุข มะโรงศรีครับ
เหลืออีก
เจอกัน 29 มีนาเป็นการเป็นคำทักทายแล้วนะฮะ
29 มีนาเจอกัน เป็นคำทัก
29 มีนาเจอกัน
แล้วมีกระดาษแบบนี้29 มีนาเจอกัน29 มีนาเจอกัน
ครับ
29 มีนาเจอกันเป็นคำทักของคนไทยในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยวันนี้เราเดินไกล15 กิโล
เส้นทางไหนครับวันนี้
ไม่รู้แต่ว่า ทาครีมกันแดดแต่เช้าเลยปกติไม่ได้ทา
ครับ
ปกติต้องกลับไปแล้วไปทาอีกทีหนึ่งนี่แต่เช้าเลยทาครีมกันแดดตั้งแต่ตี 5
ครับเพราะว่าวันนี้เส้นทางไปตั้งต้นที่สถานีรถไฟฟ้า BTS อ่อนนุช
อ่อนนุช
จากนั้นก็เดินมา
เสร็จแล้วก็เดินจากอ่อนนุชมาข้ามสะพานพระโขนง
ครับ
เดินตรงมาเอกมัย
ครับ
เลี้ยวขวา
เข้าเอกมัย
เข้าเอกมัยเพื่อที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ว่าเราเนี่ยมีนัดกัน29 มีนา ไม่ได้ไปเดินรณรงค์เพื่อจะรับบริจาคอะไร
ฮะ ครับ
หรือจะไปรณรงค์ไปปราศัยอะไรไม่ รณรงค์ประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้คนรู้เพราะนั้นจะทำประชาสัมพันธ์เราก็ต้องทำเอง ก็เดินเอกมัยไปจนสุดเอกมัยเพชรบุรีตัดใหม่เลี้ยวซ้ายเพชรบุรีตัดใหม่
เราไม่มีสื่อยักษ์ใหญ่อะ ครับ
ผ่านชาญอิสระเลี้ยวซ้ายเข้าทองหล่อเดินทองหล่อมาปุ๊บเลี้ยวขวาออกสุวิทสุขุมวิท
ผ่านสน. ทองหล่อ ครับ
เดินตรงสุขุมวิท มาถึงราชดำริ
ยาวเลย
ราชประสงค์
ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้าราชดำริเข้าสวนลุม
ฮะ ทั้งหมดนี้ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
15 กิโล
<laughs> เดินทางวันนี้ <laughs> ดูหน้าตาเจ๊
ณัฐพลทีพสุวรรณ ไฟกันหน่อยมันณัฐพลทีพสุวรรณแกเป็นคนจัดตารางแก
ครับ เอาวอร์มมาหลายวันแล้ววันนี้นะไกลหน่อย
วันแรก5 โล
ครับ
8วันที่2 11 กิโลเมื่อวาน7 กิโล
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ย3 วันวันละ5 11 7ตอนนี้ก็15 กิโล
ครับ
แต่ว่าวันที่29เดินจากสวนลุมไปเนี่ยประมาณ20 กิโล
20เลยเหรอ
ไปพระบรมรูปทรงม้า
โอ้ไกลขนาดนั้นเลยฮะ
เขาว่าไกลขนาดนั้นอันนี้พี่ลูกหมีบอกนะ
เหรอ เหรอแต่ผมว่าไม่น่าถึงนะ
ประมาณกี่กิโล
ไม่เกิน15หรอกเต็มที่ละ
15 กิโลกับ20 กิโลมันห่างกันยังไงวะ มันต่างกันตรงไหนวะ
ครับแต่เข้าใจว่าวันที่ 29 เนี่ยเดินไปโอ้โห
คนเยอะมาก คนเยอะมากนี่ฉันกลัวมากเลยนะฉันกลัวมากตอนนี้
วัดใจกัน ต้องวัดใจกัน
ฉันกลัวมาก
คือถ้าเกิดว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยทำตามเสียงในใจของตัวเองที่บอกเนี่ยรับรองคนจะมืดฟ้ามัวดิน
ค่ะ เพราะว่าอีน้องคนเล็กเนี่ยมันก็บอกมันจะถอยอีพี่คนโตมันก็บอกมันจะชัตดาวน์
ครับ
ฉันจะว่าจะให้อาจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์จากศิลปากรเนี่ยเขาทำเสื้อได้ไหมชินวัตรชัตดาวน์
ชินวัตรเหรอ
ได้ไหม จะมีคนซื้อใส่มานอกจากโอ๊คเอ็มอิงกับคุณหญิงพจมานแล้วเนี่ย
ครับ จะ shut up นะ shut down
คือใช่ความปลิ้นปล้อนของครอบครัวนี้เนี่ย
ครับ
มันกระล่อนทองจริง
ถอยจนไม่มีที่จะถอยแล้วค่ะ
ๆจะไม่ให้มีที่ยืนกันเลยเชียวหรือชินวัตรชัตดาวน์หน้าหนึ่งไทยรัฐ
ฮะ
ชินวัตรชัตดาวน์ก็คือเรื่องที่ลุงกำนันพูดเมื่อคืนนี้ลุงกำนันบอกว่า ไม่ว่าจะเจรจาอย่างไรไม่เอาแล้ว
ครับ
คนพวกนี้มันโกหก
อืม
มันขอเอาแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆ
อืม
หรือแก้ผ้าวอห้าไปวันๆ
ครับ
คือมันจะไม่มีวันจริงใจกับเราแต่ในที่สุดมันก็โกงอีกเราต้องการปฏิรูปประเทศไทยเดินไปสู่จุดนั้นด้วยกัน
คือเรายืนอยู่จุดเดิมตลอดนะปฏิรูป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 
ค่ะและวันนี้นะคะมาดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอาจจะพาให้ตัวท่านเองออกมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ช่วยรณรงค์ให้กับลุงกำนัน
ครับ
เราต้องการคนช่วยค่ะเราเองพูดกัน2คน3คนไม่พอหรอกค่ะเราต้องการประชาชนใครที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านใครที่ไม่ได้ทำงานหรือสามารถที่จะสลัดภาระได้วันนี้มาช่วยลุงกำนัน
อืม อืม ครับ
เดินรณรงค์เพื่อที่จะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนออกมาร่วมกันมากๆในวันที่ 29 มีนาคมค่ะ
อืม
ถ้าฝ่ายรัฐบาลบอกว่าจะฟ้องบันคีมูนสหประชาชาติว่า ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
จะใช้อำนาจนอกระบบ
จะล้มประชาธิปไตย
วันนี้ <coughs> ฝ่ายประชาชนนี่แหละค่ะจะออกมาจำนวนมากมายเพื่อที่จะประกาศให้สหประชาชาติคือทุกๆประเทศในโลกใบนี้ได้รู้ว่า
อืม ฮะ
อำนาจนั้นไม่มีในระบบไม่มีนอกระบบมันมีแต่อำนาจของประชาชน
อ่า
อำนาจในมือของประชาชนนี่แหละค่ะจะเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยสองมือของเราเองวันนี้เราต้องการผู้ร่วมรณรงค์ค่ะใครที่ต้องการจะเป็นผู้ร่วมรณรงค์กับเราออกจากบ้านเราขออย่างนี้นะคะป้ายออกมาปริ้น
อืม ครับ
A4 มาหรือเขียนมาก็ได้
อืม ลายมือก็ได้
จะนัดเจอกัน 29 มีนา 29 มีนาเจอกัน
เออ มาแน่ อ่า
29 มีนาเจอกันแล้วถือเดินออกมา
ครับ
ถือมายืนหน้าบ้านก็ได้
อืม
ยืนหน้าตึกที่ทำงานก็ได้
อืม
ถือเดินกับเราก็ได้เดินกี่ท่อนก็ได้ใครจะเดินท่อนเล็กท่อนกลางท่อนยาวท่อนใหญ่ก็ได้
ครับ
หรือใครจะเดินพร้อมกันกับลุงกำนัน
แล้วแต่สะดวก
แล้วมารวมกันที่สวนลุมเลยก็ได้ตอนค่ำ
อ่า
จะได้มาสักทีเดียวเลย
ครับ
นะคะมานอนแผ่ที่ลานวันนี้ก็ได้เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านแกก็ชะล้างสะอาดสะอ้านมาก
ครับ
แล้วพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านแกจะ รื้อเต็นท์หมดนี่หมดเลย
ฮะ
เอาเข้าไปอยู่ริมกำแพงสวนลุม
ทำไมฮะ
ด้านหน้านี้จะเป็นลานที่ให้คนนั่งหมดเลย
ฟังปราศัย
ฟังปราศัย
โอ้
ติดจอรอบลานพระบรมราชานุสาวรีย์เลย
รู้สึกว่าคนจะชอบมานั่งด้านหน้านะ
คนชอบนั่งด้านหน้า
ทำไมอ่ะ
คนไม่ชอบเข้าไปในสวนเพราะว่ามืดและยุงเยอะ
มันโล่งใช่ไหม เออ
เยอะจริงๆยืนเนี่ยตบยุงกันตลอดเลย
ฮะ
มืดและยุงเยอะ
แต่คนด้านหน้าเนี่ยเต็มเลย
แน่นมากบางทีเราเห็นเนี่ยลุงกำนันลงลุงกำนันลงแล้วเนี่ยคนที่ปักหลักพักค้างเนี่ยเขาจะกลับไปนอนเต็นท์ไปนอนฟังในเต็นท์
ถูก ครับ
เพราะว่าข้างในเนี่ยเราต่อลำโพงกับต่อจอเข้าไปอีก
แล้วในเต็นท์ไม่มียุงด้วย
ในเต็นท์ไม่มียุงข้างในยุงเยอะมากแต่ข้างนอก <coughs> นี่แน่นลานเลยนะฮะ
ยังอยู่กันหมดเลย
แน่นลานเพียงว่าเราไม่มีกล้องส่องมาถึงจะไม่ได้เห็นว่าข้างนอกแน่นลานคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะกลางคืนเนี่ยคนถอยแล้วน้อยแล้ว
ครับ
ข้างนอกนี่เต็มไปหมดเลย
ซึ่งข้างนอกนี่ก็กลายเป็นหลังเวที
นะใช่ใช่แต่เราจะขยับแล้วนะคะจะปรับข้างหน้าลานเนี่ยเพื่อให้ลานร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยนะคะเต็นท์อาหารทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ตรงริมรั้วเลยนะคะหันหลังให้รั้วนะแล้วก็จะ
อืม
คือจะสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะคะเมื่อวานนี้หลายสื่อมวลชนหลายเจ้าเลยได้มาเผยแพร่การล้างจานของเรา
อืม ครับ
สังคมอารยะจริงกินเองขวาดเศษอาหารเองล้างเองล้างน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามน้ำสี่แล้วช่วยกันเปลี่ยนน้ำช่วยกันอะไรแล้วเอาไปอบ จานชามช้อนทุกใบมีอบนะคะก่อนที่จะนำมาใช้
เออ ฮะ
เราก็จะปรับลานใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องการผู้ร่วมรณรงค์ค่ะเราเดินยาว15กิโลเดินจากอ่อนนุชใครอยู่อ่อนนุชเดินอ่อนนุชจะเดินจากอ่อนนุชมาส่งเราแค่เอกมัยก็ได้
สะอาดสะอาด ครับ
ใครอยู่เอกมัยจะส่งเราเอกมัยจนสิ้นสุดเพชรบุรีตัดใหม่ก็ได้ใครอยู่เพชรบุรีตัดใหม่จะส่งเราแค่ทองหล่อก็ได้
เออ ฮะ เดินไม่ไหวก็มาอยู่ข้างหน้า
มารอเราที่นี่ก็ได้ค่ะนะคะมารอเราวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เออ
บอกว่าชินวัตรชัตดาวปูก็ถอย
เออ
เว้นวรรคเลือกตั้งทักษิณสั่งผ่าทางตันป้องกันปฏิวัติประชาชน
ครับ
เต้นแฉอุ้ยจรัญครม.คนกลางมันแฉหมดคือคนดีในแผ่นดินทั้งหมดนี้มันหยิบขึ้นมาหมดมันหยิบขึ้นมาหมดมันหยิบขึ้นมาหมดคำถามคือทำไมประชาชนจึงเฮทุกครั้งที่มีรายชื่อนายกคนกลางครม.คนกลางถูกไหม
อะไรละ เออ เออ เออ
ประชาชนดีใจทุกครั้งที่ได้ยินรายชื่อจากปากไอ้ณัฐวุฒิ
ครับ
ประชาชนดีใจทุกครั้งที่ได้ยินรายชื่อครม.คนกลางจากปากไอ้ณัฐวุฒิ
เออ
เพราะอะไรเพราะคนพวกนี้ดีและคนน่าศรัทธาไม่เหมือนอย่างพวกมันที่คนเอื่อมระอาและอยากจะผลักไสไล่ส่งคนเลวครองชาติเราปล่อยคนเลวครองชาติอันธพาลครองเมืองได้ยังไงอภิสิทธิ์เมื่อวานนี้เห็นเขาล้มล้มมั่ง
ฮะ เออ
เมื่อวานนี้เป็นวันล้มแห่งชาติ
อุบัติเหตุเกิดได้เสมอ
เป็นวันล้มแห่งชาติ
ครับ
ยายปูหกล้มจากรถ
เออ
เมื่อวานนี้คุณอภิสิทธิ์เดินออกจากบ้านจะมาบลูสกาย
ฮะมีตัวเลขอะไรมาเกี่ยวข้องไหมอยากรู้ ถูก
หกล้มแล้วเอามือยันตัวไง
ฮะ
แล้วอ้วน อ้วน
เจ็บหนักเพราะอ้วนนี่เอง
อ้วนหล่นลงไปเอามือยันเรื่องของเรื่องมาเจอแล้วเอามือยัน
เออ ครับ
ไม่ได้กินแอนลีน
เออ
รักษากระดูกล้มลงไปพื้นต่างระดับเดินมาตลอดนั่นแหละ
ฮะ
ทีนี้มันพลาดได้พอสะดุดลงไปเนี่ยเอามือยันตัวเองตามภาษาคนล้มไง
ยังไม่อยู่ เออ
ป๊อก ก็ไม่รู้ตัว
อ๋อกระดูกไหปลาร้า
ไม่ได้บอกเมียกลัวเมียว่าขึ้นรถมาบลูสกายนั่งรอจะออกอากาศ
อ่ะเจ็บสิ
กับวิทยเยน
เจ็บสิ
นั่งรอก็บอกวิทยเยนว่าเมื่อเช้าเนี่ยล้ม
เออเจ็บ
วิทยเยนก็บอกว่าไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเข้ารายการ
<laughs> จะใช้งานอย่างเดียวเลย
เขาเล่าให้ฉันฟังอย่างนี้เลยนะ เขาบอกครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกครับ นั่งอยู่สักพักหนึ่ง ไหปลาร้าซ้ายเนี่ยมันตุบตุบตุบ
เออ
ตุบตุบตุบก็บอกตำรวจติดตามบอกให้ไปเรียกวิทยเยนมาหน่อยบอกว่าเนี่ยไหปลาร้าผมเป็นเนี่ยตรงเนี้ยผมเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถ้าจะไม่ไหว ชานะ
มันตุบตุบเจ็บเจ็บแล้วก็เอามือทำอย่างเงี้ยเจ็บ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 
เออ
คือวิทยเยนก็บอกว่าเดี๋ยวใกล้เข้ารายการแล้วครับหัวหน้า
สนใจอะไรเลย
แต่ตำรวจติดตามนี้
เออ
ตำรวจติดตามดีมากเลยนะหัวหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตจับได้ไหมครับขยับท้ายแล้วจับ เอ๊ะหัวหน้าครับมันบวม
เออ
มันบวม
เออ
วิทยเยนบอกว่าอีก3 นาทีเข้ารายการแล้วครับ แต่ตำรวจติดตามบอกว่ามันบวมครับ
เออมันถ้าจะไม่ดีแล้ว
ตำรวจติดตามจึงหันไปบอกกับพิธีกรวิทยเยนว่าท่านครับรู้สึกว่ามันบวมไปหาหมอก่อนดีไหมครับเพราะมันปูดขึ้นมา
เออ เออ
หัวหน้าบอกนั่นสิรู้สึกเจ็บแต่หน้านี่ไม่ได้โอดครวญเลยนะ
เออ ฮะฮะ
หน้านี่แบบเฉยๆมากวิทยเยนบอกอ๋อเหรอครับ ก็เกรงใจตำรวจติดตามก็ได้ครับก็ลงไปไม่เข้ารายการ
เออ
ลงไปที่รถวิทยเยนก็ตามไปบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับหัวหน้าอันตอนระหว่างอยู่บนรถเนี่ย phone in
คือแกไม่รู้ไงว่าล้มหนักอะไรหรือเปล่าเออ
ไหปลาร้าหักให้ phone in หัวหน้าหันไปบอกเรียบๆแบบตาประตาบอกว่า
ครับ
คงไม่ไหวมั้งครับ รถก็ออกไปแล้วก็ออกไปวิทยเยนก็จะขึ้นจะเข้ารายการแล้วนึกในใจว่า
เออ ทำไงดีอ่ะ
เอ๊ะบอกประกาศบอกคนไปแล้ว
เออ
ไม่มีหัวหน้าอภิสิทธิ์มาสดจะกระไร3
เกรงใจคน
นาทีได้ไหมโทรศัพท์ไปหาหัวหน้าพรรคอีกบอกว่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าไม่สบายสัก3
ขอ ขอโฟนอิน
นาทีหัวหน้าบอกเห็นท่าจะไม่ไหวจริงๆดูเอาเถิดบลูสกายพี่น้องและปรากฏหัวหน้าก็ไม่ไหวจริงๆไปถึงโรงพยาบาลรามา
เออ ผ่าตัดเลยฮะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นหมอเก่าอยู่ที่นั่นไปถึงโรงพยาบาลรามาแพทย์ไปถึงเห็นบวมยิ่งกว่าเดิมอีก
เออ ฮะ
ก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์กระดูกไหปลาร้าหัก4 ท่อน
โอ้โห
4 ท่อน
<laughs>
4 ท่อนไปนั่งรอจะไปออกรายการ
ล้มหนักอะล้มหนัก เออ
ก็อ้วนไงบอกแล้วไงน้ำหนักมันป๊อก
ฮะ ครับ
และเสร็จแล้วเขาบอกแต่เขาบอกว่าฉันผอมมากนะ
เออนั่นแหละไปว่าแต่คนอื่นเขา
เที่ยวประกาศอ้วนๆเนี่ยปองผอมมากเลยนะ
<laughs> ไปว่าเลยคนอื่นเขา เออ